นี่ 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 โอ้ ขึ้นเต็มอยู่นี่ นี่ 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 นี่
นั่น นี่ จุปุจิปิอยู่เนาะ บางแน่ บางแน่นี่ เดี๋ยว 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 ตัวนี้ก่อนนะ นั่น เจ้าเห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่
พี้ก็มี พี้ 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 ใส่ติด ใส่อีก นี่ ผุ่นจุปุจิปิอยู่จ้ะว่า นั่น นั่น นี่ ผุ่นอันหนึ่ง พี้อันหนึ่ง <laughs> กำลังออกเนาะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ อยู่เบิ่งแน่
นำ นำ
นำ แซ่บ
บ่ได้มาอีก
กำลังก้มกุบกุบกิบ เฮ้ย งามคัก พี่นะ พี่น้องเจ้าเห็นบ่นี่
นี่ นี่บ่เน่าเลยวะ
บ่แล้วเนาะ
นี่คือแดงๆ
ของแท้เนาะ
ฮะ ขายให้กิน
ขาย
ขายได้คือแดงๆ สิ
ใส่ บ่ได้เบิ่งแล้ว เห็นจับทางใดก็เอามาโลดแล้ว อีหลามาเบิ่งละ กำลังออกจุปุจิปิอยู่เนาะ กำลังออกค่ะ เห็ดกำลังออกพี่น้อง พี่ พี่ก็มีนะจ๊ะ ไปยักดอกเนาะ กลุ่มนี่เด้อ นับเบิ่งเด้อ ยักดอกเฮา จุปุจิปิอยู่ เฮ้ย สวยเลยนี่ เนี่ยติดเนาะ โอ้ย สองตัวนี้ ตัวนี้สองดอก ติดกันเลย อะไรกินหัวมันหรือ โอ้ มันเหยียบเห็ดแล้ว คือดังก๊อก ไหน กำลังไป มันห้อยเน่าถิ่มก็มี โอ้ย ป๊าด ที่ทอคืองามแท้ เป็นหมู่บ้านเลย ออกเป็นหมู่บ้านเลยเนาะ ใช่แล้วหนู อันนี้แม่มัน โอ้ นี่แม่มัน นี่น้ามัน หาเห็ดเขาไก่ย่างน้ำก้นเด้อพี่น้อง เขาบ่ย่างออกนาเด้ เขาย่านไปเหยียบเห็ดเขาเจ้าว่า พี่ คืองามแท้ นี่ล่ะสะออนคันมากค่ะ มันออกทั่ว มันออก มันเป็นจังซี่ล่ะนี่ สะออน ขับรถไกลนะจ๊ะ อันนี้แม่บ้างเนี่ย จักอะไรมาเจาะเนาะ อิหยังมาเจาะดอก มาตัดเอาทิศนี่ ยายเก็บไว้ให้แล้ว มีบ่หนู